ครับ เรามาจัดการกับรูปแบบตัวอักษรอีกแบบนะครับ เราจะเพิ่มก่อนหน้านี้เราพูดถึงแท็ก B แท็ก I แท็ก H แล้วก็ต่อมาก็พูดถึงแท็กฟอนต์บ้างนะครับ ใส่ลักษณะของตัวอักษรบ้างและแท็กฟอนต์นะครับ มีแท็กเปิดและแท็กปิด ผมจะใช้คำว่า สวัสดี นะครับ ลอง preview ดูครับ สวัสดีนะครับ แล้วผมมาใส่ attribute ให้กับแท็กอย่าลืมว่าในแต่ละแท็กสามารถแทรก attribute ได้นะครับ เช่นผมใส่ attribute ชื่อว่า flex ตรงนี้นะครับ เพื่อ กำหนดคุณสมบัติของลักษณะตัวอักษรประเภท Courier New อย่างนี้นะครับ Courier New นะครับ จากนั้นผมก็สามารถที่จะเพิ่ม นะครับขนาด ให้กับ แท็กได้นะครับ เช่นผมเพิ่มขนาดประมาณสัก 5 ตัวเลขนี้ไม่เกิน 7 นะครับ แล้วก็สี color แท็ก color นี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น 6 หลัก หลักแรกก็คือหมายถึงสีแดง นะครับ สีแดง ส่วนหลักที่ 2 จะเป็นออกเป็น 2 ตัวนะครับ หลักที่ 2 ก็คือ2หลักที่ 2 ก็มีแค่ 2 ตัวก็คือ สีเขียวคือ G นะครับ แล้วก็ ตัวที่หลักที่ 3 ก็คือ สีน้ำเงิน ก็จะกลายเป็น R G B บวกกันก็เป็นสีนั้นนะครับ ลองดูครับ เห็นไหมครับ กลายเป็นสีแดงแล้ว ฟอนต์ก็ต่างกันนะครับ ลองดูผมจะทำให้มันต่างกันยังไง คำว่าผมลองพิมพ์ว่าสวัสดีต่อ สวัสดีแล้ว preview ดูครับ สวัสดีกับสวัสดีฟอนต์ต่างกันไหมครับ โอเคนะครับ เอาละ ผมลองอีกแท็กหนึ่งลองดูเหมือนกันครับ แท็กฟอนต์เหมือนกันลองเปลี่ยน อันนี้ attribute ตัวนี้กำหนดค่าเป็น ทาโท มานะครับ ไซส์เป็น 5 เหมือนกันลองดูว่ามันต่างกันไหม นะครับ เป็น blue บ้าง สีน้ำเงินบ้างนะครับ เป็นสีน้ำเงินบ้างอ้าวลองเปลี่ยนเป็นคำว่าประเทศไทย โอเค preview ดูครับ เห็นไหมครับ ขนาดฟอนต์มันขึ้นอยู่กับชนิดของตัวอักษรนะครับ ขนาดตัวอักษร นะครับ ถึงแม้จะเป็น 5 เหมือนกันก็แตกต่างกันนะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ก็อย่าลืมแท็กอะไรครับ br ลอง preview ดูครับ ขอโทษทีนะครับ br เราใส่ผิดที่ ต้องมาใส่ข้างบนนี้นะครับ br สวัสดีประเทศไทยเรียบร้อย โอเคไหมครับ การกำหนดสมบัติของตัวอักษร จริงๆแล้วถ้าเราใช้ภาษา CSS เราจะไม่ยืดเยื้อขนาดนี้เลยนะครับ แต่นี้ก็อยากให้ทราบวิธีการว่าในแท็กแต่ละแท็กเราสามารถแทรก attribute เพื่อกำหนดค่าต่างๆ ให้แท็กนั้นๆ มีคุณสมบัตินั้นๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นรูปแบบตัวอักษรขนาดสีเป็นต้นครับ